เด่นบนราง ประจำงวดวันที่10ประจำงวดวันที่1เนาะครับเนาะ09 66ครับ ปักหลัก10ปักหลัก10ครับ ปักหลัก10เนาะครับเนาะผมก็ที่ ทวนถึงมือจะน้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ วันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2566ครับ คำนวณได้45807ครับหวยออก72ข้างล่างออก09ครับเขาเลข7นี่เขาเลข0ครับ0เข้าข้างล่าง นะครับเนาะ7เข้าข้างบนครับ งวดต่อมาครับ16มิถุนายนพ.ศ. 2566ครับคำนวณได้เลขหลัก10ครับ7 3 4 7 9 6ครับ3 4 7 9 6หวยออกข้างบน72ข้างล่างออก30ครับเขาเลข7ข้างบนครับ ครับงวดต่อมาครับ งวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2566ครับ คำนวณได้67029ครับ หวยออกข้างบน05ข้างล่างออก16ครับเขาเลขหลัก10ข้างบนครับ เขาเลข0ครับ ครับงวดต่อมาครับประจำงวดวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2566ครับคำนวณได้หลัก10 3 4 7 9 6ครับ หวยออกข้างบน30ครับเขาเลข3ส่วนข้างล่างออก62เขาเลข6ครับ ครับงวดต่อมาครับประจำงวดวันที่31กรกฎาคมพ.ศ. 2566ครับคำนวณได้01463ครับ ข้างบนออก53ข้างล่างออก11ครับ ลดข้างบนครับเขาเลข1ครับ ข้างล่างหลัก10ครับ ครับงวดต่อมาครับประจำงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2566ครับคำนวณได้45807ครับ เลขหลัก10เขาเลข8ครับหัวข้างบนออก82เขาหลัก10เลข8ครับส่วนข้างล่าง เลข7มาอยู่หลักหน่วยครับลดครับ ลดต่อครับเนาะนี่ครับ ตามกันต่อครับวันที่1กันยายนพศ2566ครับคำนวณได้หลัก10ครับ90352ครับ90352ครับ90352 90352ครับหลัก10ครับ เอาเบิ่งเลขเล่น3ตัวมา1ตัวครับ3ตัวมา1ตัวนะครับเนาะ ทางการชี้จอดที่เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดวันที่1มิถุนายนพศ2566ครับคำนวณได้ เลขเด่น3ตัวมา1ตัวครับ789ไว้ออกข้างบน72ข้างล่างออก09เข้าเลข7บนครับเข้าเลข9ล่าง ครับงวดต่อมาครับประจำงวดวันที่16มิถุนายนพศ2566ครับ คำนวณได้867ครับ เลขออก72ข้างบนข้างล่างออก30เข้าแต่เลข7ข้างบนครับ ครับงวดต่อมาครับ ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566ครับคำนวณได้415ครับ ได้415หัวออกข้างบน05เข้าเลข5ครับออกข้างล่าง16เข้าเลข1ครับ เรื่องเขียนเข้าเลข1นี่ครับ งวดต่อมาครับ วันที่16กรกฎาคมพศ2566ครับคำนวณได้867ครับ867ข้างบนออก30ข้างล่างออก62เข้าเลข6ครับ งวดต่อมาครับประจำงวดวันที่31กรกฎาคมพศ2566ครับคำนวณได้354ครับ354ข้างบนออก53ครับ ข้างล่างออก11ข้างล่างรุดครับเข้าแต่ข้างบนครับ354เข้า53ครับ ถ้า3ตัวกับเข้าทั้ง3ตัวครับเรียกว่าออก453เนาะครับเนาะ นี่อันนี้ เพราะว่าเขาเห็ดแค่2ตัวเนาะครับเข้า53ครับ2ตัว งวดต่อมาครับประจำงวดวันที่16สิงหา16สิงหา16เดือน8นะครับตรงนี้เขียนผิดครับ 16 สิงหา คำนวณได้789ครับหัวข้างบนออก82ครับเข้าเลข8ส่วนข้างล่างออก67เข้าเลข7ครับ นี่ครับ งวดประจำวันที่1กันยายนพ.ศ. 2566ครับ415ครับคำนวณได้415 415ผมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนถามมาหลายว่า เลขเด่น3ตัว3ตัวมา1ตัว บนล่างมาหรือเปล่าครับพอจัดนี่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับนี่ งวดนี้ได้415ครับ415ครับ ก็เสียมาจับกับเลขหลักสิบเนาะครับเนาะ เลขหาผมจับไปแล้วหลักสิบเนาะครับเนาะ หาหนึ่งมาเนาะครับ415ถ้าเอาเลข เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ข้างล่างออก ล่างออก67เนาะครับข้างล่างออก67 67 66เป็น3 8 6 7บน 6 7หลักหน่วย7 7มี1 2 3 7 5 0 1นี่ครับ สูตรมันก็เก่าแล้วครับเดิน หลักหน่วยล่างเป็นเลข7เนาะครับ หลักหน่วยล่างเลข7มี1 2 3ครับ1 2 3สูตรนี้ หลักหน่วยล่างเป็นเลข7มี501 501กับ1 2 3ส้นที่501กับ1 2 3ส้นเลข1ครับ ส้นเลข1วิ่ง1เนาะครับเนาะ ขา1มาเนาะครับ วิ่ง1บน บนล่างครับ ครับ หาหนึ่งมาเนาะครับเนาะหนึ่งมา หลักสิบคือ9 0 3 5 2ครับ หาหนึ่งมาเนาะครับเนาะก็สิมี91ครับ 01 31 51 21ครับ ครับ21ครับ เด่นตัวไหนครับ เด่น3 4 7 1 2เดี๋ยวนะครับหาสูตรก่อน สูตรหลายๆจักเจ้าสูตรใด6 9 5 2 3นี่ครับ9 9 3 2 5ครับ8 6 8ได้6เด่น9 3 2 5ครับ9 3 2 5มี9มี3มี5มี2โอ้ ชนกัน1 2 3 4โอ้ยหลายโพดเอาสูตรแม่ตัด เดี๋ยวหาสูตรใหม่ก่อน นี่ครับ0 1 4 5 7 8 2 1 3 3 6 8 7 2 1 3ตัวตัดบ่ลงส้นกันเบิดทุกสูตรครับ ส้นเบิดทุกสูตรตัด บ่ลงครับ คือเด่น 91 31 51 21ครับตัดบ่ลงครับ มันส้นกับเบิดทุกสูตร นี่แหละครับเด่น4คู่นะครับ ล่อไปตัดช่วง ก้อนหวยออก3ก้อนหวยออก2มือเนาะครับเนาะ2มือแม่น จะไปตัดใหม่เนาะครับ ตัดได้แค่นี้ครับ เพราะมันเดือกแล้วผมหาสูตรบ่เห็นครับ สูตรมันหลายสูตรต้องไปไล่ใหม่ครับ ส้นกันเบิดทุกสูตรตลอด เด่น2 <coughs> เด่น2กับ1โอ้ นี่ครับ เด่น2กับ1เด่น2กับ1มันก็มี1อยู่นี่ ตัดบ่ได้ครับตามนี้เลยครับ ส่วนนี้ตัดบ่ได้แล้วครับเนาะ เด่น1นี่ตัดบ่ได้ครับ ตัดบ่ได้เด้อครับตัดบ่ลง เหลือ4คู่คือเก่าครับ เดี๋ยวไปล่อไปตัดก่อนหวยออก3มือเนาะครับเนาะก่อนหวยออก2มือ2มือที่3มือนี่แหละครับ ตัดบ่ได้ตัดแต่ซ้ำนี่ครับ โอ้ย ลืม เอาผมเจ้าสูตรเลขล่างมาตัดเนาะครับเนาะเพื่อมาเลขล่าง เลขล่างมาตัด ออก บวกกันเนี่ย3 6 8 0โอ้ติดอีก8 7 8 9 1 3ตัดบอลลูนคือเก่าครับ ติดเบิ้ลอ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อครับเลขมันตัดบอลลงเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับ